สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนมาเด้อมากินผัดมาม่าจ้า ผัดมาม่าเด้อ มันฝนมันตก ก็เลยมีหยังก็กินไปเนาะ ฝนมันตกแล้วมันมัน สิคร้านออกจากบ้านไหมพี่น้อง กินผัดมาม่านี่แหละ เออกินผลไม้ อยู่นี่มันยังสี่ล่ะ เริ่มชิชู ผัดมาม่า นอนตื่นสามโมงแล้วนะพี่น้องเพราะว่าอยู่นี่มันวันอาทิตย์ สี่โมงห่างทุกอย่างปิดหมด บ่ว่าอย่างปิดหมดทุกอย่างสี่โมงแลง ไปซื้อก็ซื้อประทานคือเรา พอดีซื้อของของแห้งของหยังมาไว้เพื่อตุนเพื่อเอาออกไปบ่ได้แม่ผัดเส้นมี วุ้นเส้นเอ้ยมาม่าเอ้ยหยังเอ้ยมีหมดจ้าบ้าง เพื่อเอาไว้เพื่อ ถ้าอีกสองเดือนถ้าหนาวแห้งๆก็คือ พวกหิมะตกพวกน้ำแข็งตกเนี่ยมันก็ขับรถมันก็สิมื่นเนาะ ถ้าหิมะตกก็รัฐบาลเขาก็ประกาศบ่ให้ออกไปเนาะมันอันตรายบางทีก็ ต้องซื้อของมาไว้ ผัดใส่กะหล่ำ ฮ้อนๆแล้วก็เอาเอาถั่วงอกโรยหน้า จั่งใดลืมใส่นาฬิกาสองมื้อ แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ มาเด้อแซ่บนำกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แน่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกันเด้อเพื่อนๆกดติดตามให้นำเด้อ กดติดตามให้นำ อากาศมันเย็นกินไปกินมามันก็เย็น หมดมือหมดคืนเนี้ยเนี่ยจังซี่ล่ะ พี่น้องเฮาแบบบ้านเฮาน่ะไปตกแค่ สองสามมื้อก็บ่นกันเนาะอยู่นี่ตกเป็นเดือนยังบ่หยุดก็มีนะ คนเฮ็ดงานข้างนอกก็ต้อง ก็ต้องย่างไป บางคนบ่มีรถย่างความเย็นความหนาวก็สงสารเขาอยู่เนาะ แต่ขอให้ ขอให้โชคดีก่อนมา พ่อใหญ่บ่เคยให้ย่าง นั่งรถ กินไปคุยไปเนาะพี่น้องเนาะจะได้ม่วนๆแต่สิกินเอากินเอาเงียบๆมาคือจั่งใดอะเนาะพี่น้อง มันก็สิเงียบเนาะ บอบอคุยกันไป กินไป